ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีที่เจอกับคุณปู่ของผมเอง ฟังแล้วขนลุกซู่เลย เรื่องมันเริ่มจากเมื่อนานมาแล้ว คุณปู่ไปพักที่บ้านญาติในต่างจังหวัด เป็นบ้านไม้เก่าๆสองชั้น บรรยากาศวังเวงสุดๆ คืนนั้นคุณปู่ปวดท้อง เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ด้านนอกตัวบ้าน ต้องเดินผ่านสวนไป ตอนแรกก็ไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปในห้องน้ำกำลังจะทำธุระ ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบข้างหู ช่วยด้วย เสียงเบามาก แต่คุณปู่ได้ยินชัดเจน ขนลุกเกรียว รีบเงยหน้ามองรอบๆ ไม่มีใครเลย คุณปู่คิดในใจ สงสัยหูแว่ว ก็เลยก้มหน้าทำธุระต่อ แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีก ช่วยด้วย หนาว คราวนี้ชัดเจนมาก คุณปู่ใจเต้นแรง รีบราดน้ำ ล้างมือ แล้วโกยแนบออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน พอถึงห้องนอน คุณปู่เล่าให้ญาติฟัง ญาติบอกว่าห้องน้ำนั้นเคยมีคนจมน้ำตายเมื่อนานมาแล้ว วิญญาณคงยังวนเวียนอยู่แถวนั้น ตั้งแต่นั้นมาคุณปู่ก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวอีกเลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิด ใครเคยเจอประสบการณ์หลอนๆแบบนี้บ้าง มาแชร์กันหน่อยนะครับ